ทุกคนคือตอนนี้อ่ะใครที่อยากทำฟันเซรามิกใครที่อยากตัดสินใจว่าใครที่จะเข้ามาปรึกษาคุณหมอที่คลินิกหมอสุนิล และเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าคุณหมอจะว่ายังไงบ้าง ทุกคนตอนนี้แคธี่ก็อยู่กับคุณหมอสุนิลแล้วนะ เดี๋ยวมาถามกันเลยค่ะแคธี่อยากรู้ว่าฟันเซรามิกคืออะไรอ่ะ
คือฟันเซรามิกก็คือคนเราเวลาฟันของเราที่มันผุรูใหญ่ ๆ ที่มันอุดไม่ได้ หรือฟันที่แตกเราก็จะใช้วิธีการรักษาโดยใช้ครอบฟันเซรามิก เราใช้ระยะเวลาในการทำ สองถึงสาม วัน ในกรณีที่คนไข้เร่งด่วนเนี่ยวันเดียวก็ได้ครับ
แล้วสีฟันอะไรงี้ล่ะ
สีฟันมีหลายสี เราสามารถเลือกได้เลยตั้งแต่ โอ เอ็ม หนึ่ง โอ เอ็ม สอง โอ เอ็ม สาม หนึ่ง เอ็น หนึ่ง หนึ่ง เอ็น สอง เฉดของคนไทยจะอยู่ในระดับต้นๆ แถวๆพวกนี้นะครับ สอง เอ็ม หนึ่ง ประมาณนี้ ดารานักร้องแรปเปอร์ทั้งหลายที่มาทำฟันกับคุณหมอสุนิลส่วนใหญ่ก็จะเป็นสี โอ เอ็ม หนึ่ง
แล้วรูปทรงฟันอะไรงี้อ่ะ
รูปทรงฟันเนี่ยเราจะดีไซน์ร่วมกับแลบนะฮะ ก่อนที่เราจะเสร็จเนี่ยเราจะเอาฟันให้คนไข้สวมทดลองดูก่อนว่าเขาชอบไหม ถ้าเขาอยากต้องการเปลี่ยนแปลงให้มันเรียวขึ้นให้มันบางขึ้น ทุกอย่างทำได้หมดเลยครับ
แล้วมันเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
แล้วมันทนไหมอ่ะ แบบว่ากี่อยู่กี่เดือนกี่ปี
อยู่ได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
แล้วไม่ต้องต้องดูแลยังไงอ่ะ
ก็แปรงฟันปกติอย่างของหมอเองก็เพิ่งทำฟันเซรามิกไปนะฮะ ก็ใช้ปกติทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น
งั้นใครที่เลือกสีนี้นะ
ทำเลยนะ
ทำเลย
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังจากทำเสร็จแคทที่จะหน้าตาเป็นยังไง
ใช่แล้วค่ะ